บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เรื่องศาสนสถานศาสนาพุทธ ช่วงชั้นที่สี่แบบทดสอบก่อนเรียน ข้อหนึ่ง พุทธศาสนสถานคือ กอไก่ สถานที่ใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ขอไข่ ที่บำเพ็ญเพียร คอควาย ที่พักฆราวาส งองู ประกอบพิธีงานวิวาห์ข้อสอง พุทธศาสนสถานประกอบด้วย ข้อใดไม่ใช่ กอไก่ วัด ขอไข่ วิหาร คอควาย อุโบสถ งองู ห้องน้ำในสถานที่วัดข้อสาม มูลเหตุของการสร้างวัดในประเทศไทยคือ กอไก่ เพื่อป้องกันภัยอันตรายจากภูตผีปีศาจ ขอไข่ สร้างวัดเพื่อเอื้อต่อการกระทำศาสนพิธี คอควาย เพื่อป้องกันศึกสงคราม งองู เพื่อเชิดชูผู้มีเกียรติสำหรับทหารที่เสียชีวิตจากการรบข้อสี่ วิหารหมายถึง กอไก่ เป็นอาคารสำหรับฝึกปฏิบัตินั่งสมาธิ ขอไข่ เป็นอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนา คอควาย เป็นอาคารไว้ต้อนรับแขกคนสำคัญ งองู เป็นอาคารสำหรับประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญ ข้อห้า วิหารแบ่งออกเป็นกี่ประเภท กอไก่ สามประเภท ขอไข่ สี่ประเภท คอควาย ห้าประเภท งองู หกประเภท ข้อหก พิธีกรรมที่ใช้ประกอบพิธีในพระอุโบสถ คือ กอไก่ พิธีแต่งงาน ขอไข่ พิธีบวช คอควาย พิธีการขอขมาฟ้าดิน งองู พิธีการขอฝนพระอุโบสถน้ำ ได้สร้างขึ้นในน้ำ เพื่อวัตถุประสงค์ใด กอไก่ เพื่อใช้น้ำเป็นสิ่งกำหนดเขตแดน เพื่อทำสังฆกรรม ขอไข่ น้ำมีความเย็น เพื่อผู้ที่ไปทำพิธีกรรมประสบความร่มเย็นเป็นสุข คอควาย เพื่อประหยัดพื้นที่ในการสร้าง งองู เพราะพระอุโบสถมีบทบาทน้อยกว่าพระเจดีย์ ข้อ แปด เจดีย์หมายถึง กอไก่ เป็นที่บรรจุกระดูกของเหล่าทหารกล้า ขอไข่ เป็นสิ่งที่คนโบราณก่อสร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงความเป็นไทย คอควาย สิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่เคารพบูชาระลึกถึงพระพุทธเจ้า งองู เป็นพุทธศาสนสถานซึ่งมีอยู่เฉพาะในสมัยอยุธยา ข้อ เก้า เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เป็นรูปแบบเฉพาะของศิลปะในสมัยใด กอไก่ สุโขทัย ขอไข่ อยุธยา คอควาย ธนบุรี งองู รัตนโกสินทร์ ข้อ สิบ เจดีย์เพิ่มมุมเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยใด กอไก่ สุโขทัย ขอไข่ อยุธยา คอควาย ธนบุรี งองู รัตนโกสินทร์ ศาสนสถานศาสนาพุทธ ข้อ หนึ่ง วัด หนึ่ง วัด วัดมีสองชนิด คือ หนึ่ง วัดที่ได้รับพระราชทานวิสงคามสีมา สอง สำนักสงฆ์ วิสงคามสีมาหมายถึง เขตพื้นที่ที่พระภิกษุสงฆ์ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเพื่อจัดตั้งวัดขึ้น วัดที่ได้รับวิสงคามสีมาเรียกว่า อาราม วัดที่ไม่ได้รับวิสงคามสีมาเรียกว่าสำนักสงฆ์หรือวัดทั่วไป วัดอารามหลวงที่สำคัญ วัดพระเชตุพนวิมลมังคาราม ราชวรมหาวิหาร วัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร วัดประจำรัชกาลที่สอง วัดพระรามเก้ากาญจนา วัดประจำรัชกาลที่เก้า การสร้างวัดในประเทศไทย มูลเหตุคือ การสร้างวัดให้เป็นศาสนสถาน เพื่อเอื้อต่อการกระทำศาสนพิธี เหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งคือ เป็นผลสืบเนื่องจากเนื้อหาคำสอนใน ไตรภูมิ ทรงนิพนธ์ขึ้นโดยพระยาลิไทย กษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย ในราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย แปดสิบแปด ซึ่งเนื้อหาอันเป็นเรื่องที่พรรณนาเกี่ยวกับสวรรค์และนรกเป็นอย่างมาก จึงกระตุ้นให้เกิดความกลัวในเรื่องการทำความชั่ว เหตุนี้คนไทยจึงนิยมสร้างวัดกันมาโดยตลอดทุกยุคทุกสมัย ศาสนสถานศาสนาพุทธ ข้อสอง วิหาร วิหารหมายถึง อาคารที่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธปฏิมา โดยเป็นพระวิหารหลักประธาน หรือพระวิหารรองก็ได้ เป็นการเรียกอย่างกว้างๆไม่เฉพาะเจาะจง แต่โดยบทบาทหน้าที่แล้ว มักใช้เรียกอาคารที่ใช้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์สำคัญ ประเภทของวิหาร วิหารหลวงหมายถึง พระวิหารที่ทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบรองร่วมในผังเขตพุทธาวาส ที่ใช้เสริมให้หลักประธานของวัดให้มีความสำคัญยิ่งขึ้น เช่น พระวิหารหลวง วัดพระศรีสรรเพชญ์ จังหวัดอยุธยา วิหารทิศ หมายถึง กลุ่มพระวิหารสามหลังที่มีลักษณะและขนาดที่เท่ากัน สร้างขึ้นเพื่อร่วมประกอบในผัง โดยวางล้อมรอบศูนย์กลาง คือพระเจดีย์หรือพระปรางค์ เพิ่มจากพระวิหารหลวงหรือพระอุโบสถที่อยู่ด้านหน้า เช่น พระวิหารทิศ วัดพระปฐมเจดีย์ ที่จังหวัดนครปฐม วิหารราย หมายถึง พระวิหารขนาดย่อม ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่ไม่ได้อยู่ในฐานะพระวิหารประธานในวัด พระวิหารน้อย หมายถึง พระวิหารที่สร้างขึ้นเพิ่มเติมในผัง เพื่อใช้เป็นอาคารสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปโดยเฉพาะ พระวิหารแกบ หมายถึง พระวิหารที่มีขนาดพอประดิษฐานองค์พระพุทธรูป หรือรูปหล่อ พระภิกษุที่มีผู้นับถือหรือมรณภาพไปแล้ว เพื่อใช้เป็นสิ่งรำลึกถึงและกราบไหว้บูชา เช่น วิหารแกลบวัดพุทธไสยสวรรค์ จังหวัดอยุธยา พระวิหารยอด เหตุที่เรียกว่าพระวิหารยอด ก็เนื่องด้วยเป็นอาคารที่ออกแบบเป็นเรือนมียอด เช่น วิหารยอด วัดพระศรีรัตนศาสดาราม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ศาสนสถานศาสนาพุทธ ข้อสาม อุโบสถ สาม อุโบสถ อุโบสถอ่านว่า อ อุ อุ บ โอ โบ ส โอ ด สด ถือเป็นอาคารที่สำคัญภายในวัด เนื่องจากเป็นสถานที่ที่พระภิกษุสงฆ์ใช้ทำสังฆกรรม การประกอบพิธีกรรม ต่างๆ เช่น การบวช สมัยอยุธยาตอนกลาง พระอุโบสถเพิ่มบทบาทขึ้น จนเข้าไปสวมแทนตำแหน่งที่ตั้งของพระวิหาร ส่วนพระวิหารลดบทบาทลง ถูกย้ายไปอยู่ด้านหลัง ด้านข้าง หรือตัดออกไปเลย สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น บทบาทและความสำคัญของพระอุโบสถเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นหลักประธานของวัด แทนพระเจดีย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธองค์ เพราะพระอุโบสถสามารถใช้ประโยชน์ใช้สอย และมีสัญลักษณ์แทนพระพุทธองค์ คือพระประธานด้วย ประเภทของพระอุโบสถ ในวิถีธรรมเนียมปฏิบัติของไทย นิยมสร้างพระอุโบสถอยู่สองประเภทคือ หนึ่ง พระอุโบสถในน้ำ หรือเรียกอีกอย่างภาษาปากว่า โบสถ์แพ หรือโบสถ์น้ำ หมายถึงพระอุโบสถที่สร้างขึ้นในน้ำ เพื่อใช้น้ำเป็นสิ่งกำหนดเขตแดน เพื่อทำสังฆกรรม แนวความคิดในการใช้สีมาลักษณะนี้ อาจหาดูยากในประเทศไทยมีอยู่บ้างบางพื้นที่ พระอุโบสถบนบก หมายถึง พระอุโบสถที่สร้างขึ้นบนผืนดิน มีการกำหนดเขตสีมาด้วยใบเสมา เป็นแบบอย่างที่พบเห็นได้ทั่วๆไป ศาสนสถานศาสนาพุทธ ข้อสี่ เจดีย์ ข้อสี่ เจดีย์ เจดีย์หมายถึง สิ่งก่อสร้างหรือสิ่งของที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่เคารพบูชาระลึกถึงพระพุทธเจ้า ลักษณะของเจดีย์ ข้อหนึ่ง เจดีย์ทรงระฆัง เจดีย์ที่รับอิทธิพลมาจากศิลปะพม่า และพัฒนาจนกลายเป็นรูปแบบของเจดีย์พื้นเมือง เจดีย์ที่เก่าที่สุดคือ เจดีย์วัดอุโมงค์เชิงดอยสุเทพ สร้างขึ้นราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ลักษณะที่แสดงรูปแบบศิลปะพม่าอย่างเด่นชัดคือ ชั้นฐานบัวในผังกลม ซ้อนลดหลั่งกันสามชั้น เจาะช่องสี่เหลี่ยมตลอดแนวท้องไม้ เช่น เจดีย์วัดสวนดอก สอง เจดีย์ทรงปราสาท ตัวอย่างเจดีย์กลุ่มนี้ราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ หลงเหลือเค้าโครงอยู่เพียงองค์เดียว คือเจดีย์วัดอุ้มโอ สภาพที่ชำรุดอาจสามารถสังเกตเค้าโครงได้อย่างคร่าวๆเท่านั้น สาม เจดีย์แบบอื่นๆ เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน เป็นรูปแบบเฉพาะของศิลปะสุโขทัย ที่น่าจะสร้างขึ้นในรัชกาลพญาลิไทย เจดีย์เพิ่มมุม เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นในศิลปะอยุธยาตอนกลาง และมีวิวัฒนาการต่อเนื่องลงมาจนถึงศิลปะรัตนโกสินทร์ เจดีย์เพิ่มมุมที่พบในเชียงใหม่ ส่อเค้าครั้งแรกที่เจดีย์วัดหมื่นตูม แบบทดสอบหลังเรียน ข้อหนึ่ง พุทธศาสนสถานคือ กอไก่ สถานที่ใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ขอไข่ ที่บำเพ็ญเพียร คอควาย ที่พักฆราวาส งองู ประกอบพิธีงานวิวาห์ ข้อสอง พุทธศาสนสถานประกอบด้วย ข้อใดไม่ใช่ กอไก่ วัด ขอไข่ วิหาร คอควาย อุโบสถ งองู ห้องน้ำในสถานที่วัด ข้อสาม มูลเหตุของการสร้างวัดในประเทศไทยคือ กอไก่ เพื่อป้องกันภัยอันตรายจากภูตผีปีศาจ ขอไข่ สร้างวัดเพื่อเอื้อต่อการกระทำศาสนพิธี คอควาย เพื่อป้องกันศึกสงคราม งองู เพื่อเชิดชูผู้มีเกียรติสำหรับทหารที่เสียชีวิตจากการรบ ข้อสี่ วิหารหมายถึง กอไก่ เป็นอาคารสำหรับฝึกปฏิบัตินั่งสมาธิ ขอไข่ เป็นอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนา คอควาย เป็นอาคารไว้ต้อนรับแขกคนสำคัญ งองู เป็นอาคารสำหรับประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญ ข้อห้า วิหารแบ่งออกเป็นกี่ประเภท กอไก่ สามประเภท ขอไข่ สี่ประเภท คอควาย ห้าประเภท งองู หกประเภท ข้อ หก พิธีกรรมที่ใช้ประกอบพิธีในพระอุโบสถ คือ กอไก่ พิธีแต่งงาน ขอไข่ พิธีบวช คอควาย พิธีการขอขมาฟ้าดิน งองู พิธีการขอฝน พระอุโบสถน้ำ ได้สร้างขึ้นในน้ำเพื่อวัตถุประสงค์ใด กอไก่ เพื่อใช้น้ำเป็นสิ่งกำหนดเขตแดนเพื่อทำสังฆกรรม ขอไข่ น้ำมีความเย็น เพื่อผู้ที่ไปทำพิธีกรรมประสบความร่มเย็นเป็นสุข คอควาย เพื่อประหยัดพื้นที่ในการสร้าง งองู เพราะพระอุโบสถมีบทบาทน้อยกว่าพระเจดีย์ ข้อ แปด เจดีย์หมายถึง กอไก่ เป็นที่บรรจุกระดูกของเหล่าทหารกล้า ขอไข่ เป็นสิ่งที่คนโบราณก่อสร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงความเป็นไทย คอควาย สิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่เคารพบูชาระลึกถึงพระพุทธเจ้า งองู เป็นพุทธศาสนสถานซึ่งมีอยู่เฉพาะในสมัยอยุธยา ข้อ เก้า เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เป็นรูปแบบเฉพาะของศิลปะในสมัยใด กอไก่ สุโขทัย ขอไข่ อยุธยา คอควาย ธนบุรี งองู รัตนโกสินทร์ ข้อ สิบ เจดีย์เพิ่มมุมเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยใด กอไก่ สุโขทัย ขอไข่ อยุธยา คอควาย ธนบุรี งองู รัตนโกสินทร์